หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อ่าอยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่าโอเคนะครับผมนะก็ตามที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้เลยหน้าจอหลักตรงนี้นะครับผมนะหน้าล็อบบี้เลยนะฮะอ่าเราก็ นี่ ปั้น max ที่อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าในส่วนของ ไอ ดี หกเนาะเราก็เปิดได้นั่นเองนะครับผมนะเปิดได้ก็เปิดได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยเนาะเออนั่นแหละนะครับผมก็เป็นอ่าในส่วนของเอ่อ ไอ ดี เดียวเนาะที่แบบโอ้ ออกรูเดียสบานออกรูเดียสแบบเกินอืมเกินไปแล้วนะครับผมนะเออเพื่อนๆเนี่ยอยากได้รูเดียสกันเยอะเนาะ แล้ว มันไม่ออกสักทีเนาะอืมมันก็มาออกอยู่นี่นั่นเองนะครับผมนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่รู้นะครับผมว่าทำไมมันถึงได้ออกเยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับอ่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะก็ <laughs> สำหรับตัวของรูเดียสนะครับผมนะอืมก็ได้มาก็เลยแบบปั้น max เลยดีกว่านะครับผมนะ อ่าปั้นแบบว่าตอนที่มันแบบยังไม่ได้เพิ่มมาแบบว่าเป็นแบบอัปเกรดคูณสองเนาะก็อัปเกรดคูณสองก็จะมาเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งอ่ะสำหรับร่างเก้าดาวนะก็เดี๋ยวจะไปอัพตอนโน้นก็แล้วกันนะสำหรับตอนนี้ก็ทำในส่วนของเป็นร่าง อ่าไฮเปอร์ max ไปก่อนก็แล้วกันนะสำหรับอ่าตัวของรูเดียสนะครับผมตัวของซิลฟี่ตัวของฟิสอ่ะผมก็ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี หกอืมนะครับผมเดี๋ยวก็เอาไว้รออ่าลองปั้นรออัพตอนโน้นก็แล้วกันนะทั้งแบบอ่าเก้าดาวเนาะแล้วก็ อ่า ร่างไฮเปอร์ max นี่แหละนะครับผมนะสำหรับตัวของฟิต ไอ ดี หกนะครับผมน่าจะได้ปั้น ไอ ดี นี่แหละนะครับผมแบบแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ โอเคสำหรับตัวของรูเดียสอ่ะเดี๋ยวมาเล่นในส่วนของ ไอ ดี หกสักหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าอ่ามันเป็น ไอ ดี เดียวเนาะที่แบบพร้อมที่จะแบบ ปั้นอะไรแบบนี้ได้นะครับผมนะที่เราเปิดได้นั่นเองนั่นแหละนะครับผมแบบมีกบอะไรแบบนี้พร้อมนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่เนาะก็สามารถปั้นในส่วนของตัวของฟิตได้อีกอยู่นะครับผม max อีกตัวหนึ่งร่างหนึ่งได้เลยนะครับผมเนาะแบบเป็นเวลร้อย อ่าเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยสี่สิบอ่า เวลร้อยหกสิบก็เป็นร่างเก้าดาวเนาะอืมก็จะได้ตัวหนึ่งส่วน max ก็อาจจะเป็นรูเดียสก็ได้นะ ไอ ดี ที่หกของผม <laughs> อาจจะปั้นตัวนี้ max ก็ได้เนาะก็ต้องดูอีกทีแล้วกันนะว่ามันจะใช้ดีได้มากขนาดไหนสำหรับสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเครูเดียสนะครับผมเป็นธาตุไม้สายไหวพริบนะรอบนี้นะครับผมนะรอบก่อนมาเป็นธาตุน้ำสายไหวพริบอ่าแต่ก็รอบนี้ก็อ่ะมาเป็นไม้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเนาะก็จะ อ่าใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับผมเพราะว่าตัว อ่าแบบสายเอ่อตัวของไอ้ธาตุไม้เนี่ยมันใช้ได้ดีจริงนะครับผมนะพวกหลีกล่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมมันเจอธาตุน้ำเยอะก็ใช้ได้ตัวเนี้ยอ่าใช้ตัวตัวเนี้ยอ่ะธาตุไม้เนี่ย ก็ดันหลีกได้ง่ายได้สบายขึ้นอยู่นะครับผมอยู่เหมือนกันเนาะเออก็ ใครที่เป็นแบบว่าสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยก็สมควรที่แบบว่าตามหาตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ปั้น max เป็นตัวแรกแล้วก็แบกได้เลยนะครับผมนะอ่าได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับตัวของรูเดียสนะครับผมนะและธาตุนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าก็อ่ะยังเยอะอยู่นะครับผมนะก็ควรที่จะลดแร่สักหนึ่งจุดอย่างน้อยเนาะนะครับผมนะเออจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองจุดก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะถ้าไม่ลดแร่เลยมันจะใช้แร่มากเกินไปเนาะแต่ว่าลดลดแร่เนี่ยอ่ะเดือนนี้ก็ อ่ามี buff ให้อยู่นะครับผมนะสามสิบเปอร์ก็ตอนเนี้ยเดือนเนี้ยก็จะใช้ได้ดีหน่อยนะครับผมนะแต่ว่าเดือนหน้านี้ก็ต้องปรับแต่งเกียร์เนาะเออต้องใส่อยู่บ้างนะครับผมสำหรับเกียร์ลดแร่นะฮะ อ่ะส่วน อ่าพลังโจมตีนะครับผมนะอ่าโจมตีเวทโจมตีกายอะไรเงี้ยก็ถือว่าสูงอยู่เนาะถือว่าได้อยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับผมรูเดียสเนาะก็ร่างไฮเปอร์ max นั่นเองนะครับผมส่วนร่างเก้าดาวก็จะเยอะมากกว่านี้แหละนะครับผมนะสำหรับตัวของเรื่อง status เนาะพลังชีวิตก็พอประมาณนึงนะครับผมพอได้เลยนะฮะสำหรับตัวของรูเดียสนะส่วนคนในการเคลื่อนที่เนาะก็ถือว่าจะช้าหน่อยนะแต่ก็ปกติแหละนะเออพอได้แหละสำหรับตัวของสายอ่าไหวพริบนะครับผมคนในการโจมตีก็เหมือนกันนะครับผม ส่วนจุดยืนก็ยืนอยู่จุดสามร้อยสามสิบจุดเนาะก็ถือว่าเป็นอยู่กลุ่มแบบค่อนข้างที่จะกลางๆนะอ่าก็ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไม่ได้ใกล้เสมอไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นอยู่แบบกลุ่มค่อนข้างที่จะแบบว่าพอใช้ได้นะครับผมนะสำหรับเรื่องจุดยืนนะครับผมนะ ส่วน cooldown ranger นะครับผมนะก็ หกจุดห้า วินะอ่ะสำหรับร่างไฮเปอร์ max นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ใส่รถเพิ่มนะเออ มันจะปล่อยตัวได้ปกติเลยนะครับผม ส่วน cooldown skill หนึ่งก็สิบเอ็ดวิเนาะก็อ่ะถือว่าก็ต่ำอยู่แหละนะครับผม cooldown skill อ่าเร็วอยู่นะครับผม skill สอง แปดวิด้วยนะฮะเออนะครับผม ส่วน skill หนึ่งนะฮะก็เป็น skill buff นะครับผม buff หน้าป้อมแน่นอนเนาะ buff อ่า อ่าสร้าง barrier นะครับผมหรือก็คือ buff อมตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ buff ก่อเลือดเนาะ ก็เป็น buff พื้นฐานที่ อ่าพอใช้ได้นะครับผมพอดีเลยนะครับผมนะสำหรับตัวของสายอ่าไหวพริบนะครับผมนะ skill เนี้ยก็ skill หนึ่งเนาะก็กว้างอ่าสามร้อยสามสิบจุดนะครับผม cooldown skill สิบเอ็ดวิก็โอเคก็ถือว่า ได้นะเออส่วน skill สองเนาะก็เป็น skill damage อ่ะนี่ก็คือแบบว่าครบเครื่องเลยนะครับผมสำหรับตัวอ่าแบบนี้นะครับผมสายอ่าไหวพริบแบบตัว damage อะไรแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็ damage เหมือนกันธาตุไม้เลยนะครับผมใช้ได้ดีแน่นอนเนาะ นะครับผมก็มีทะลุอมตะแล้วก็ ยกเลิกผลลัพธ์ของศัตรูให้ด้วยแล้วก็สร้างความเสียหายสามสิบหกเท่าแล้วก็ทำให้ศัตรูติดใบ้นะครับผมนะ อ่ะก็ถือว่า มีป่วนมี damage ที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็ทะลุอมตะด้วยก็ถือว่าได้เลยนะครับผมนะแบบเนี้ยถือว่าน่าจะใช้ได้ดีเลยอืมนะครับผมน่าจะติดทีมอยู่ยาวเลยแหละนะครับผมนะ ไอ ดี หกของผม นะฮะ skill นี้ก็กว้างสามร้อยสามสิบจุดนะครับผมแล้วก็มีการข้ามด้วยนะครับผมผมลองไปเล่นดูแล้วมันก็มีข้ามอยู่บ้างนะครับผมข้ามแบบก็ก็ไกลอยู่แหละนะครับผมขึ้นประมาณสี่ร้อยก็มีนะน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ cooldown skill นี้ก็แปดวินะครับผมนะส่วนความสามารถ hyper นะก็เป็นความสามารถอ่าหยุดห้าวินาทีนะครับผมนะก็โอเคเป็นกลุ่มความสามารถที่ก็ใช้ได้ดีนะครับผมนะมันอยู่เหมือนกันเลยนะครับผม combo อะไรแบบนี้นะครับผมหยุดห้าวิเนาะก็อ่ะผมมี combo ประมาณเท่าไหร่ มีกี่ตัววะอ่ะหนึ่งสอง ตัวไหนอีก สองตัวละ ตัวนี้ไม่มีนะ สาม อ่าหนึ่งสองสามสี่กับตัวของรูเดียสน่าจะมีประมาณนี้นะครับผม เมลิโอดัสไม่มีนะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนกลุ่มความสามารถเก้าดาวก็มีฟื้นพลังเนาะแต่ก็อย่าเพิ่งพูดถึงแล้วกันเพราะว่าเราค่อยจะไปปั้นแล้วก็มาเล่นให้ดูกันวันศุกร์แล้วกันนะเพราะว่ามันมีเพิ่ม อัปเกรดคูณสองให้นะครับผมนะสำหรับ แบบการอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับผมนะสำหรับอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> คืออัพตอนนี้ก็ใช้วัตถุดิบเยอะมากเลยนะเอออันนี้ก็ลงทุนสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะก็ ถึงทั้งแบบอยากจะเล่นด้วยแหละนะครับผมนะอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะส่วนวิธีใส่เกียร์นะผมจะใส่เกียร์เป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ใส่เกียร์แบบธรรมดาธรรมดาเลยเพราะว่าเราไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับผมนะเพื่อนๆอ่ะ skill เอ้ยไม่ใช่ส่วนเกียร์ชิ้นแรกนะเกียร์อาวุธผมจะใช้เป็นคาถามนต์ดาบเลยแล้วกันนะก็ เนี่ยมันก็พอได้แหละนะครับผมนะสำหรับเกียร์สายฟรีนะครับผมอะไรแบบนี้เนาะมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับผมนะใส่ประมาณนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ผ่านในส่วนของอ่า ฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปีเนี่ยก็จะมีในส่วนของหมวกเหล็กให้ด้วยเนาะก็ใช้มาเป็นแบบว่าพื้นฐานไปเลยก็ได้เหมือนกันนะสำหรับหมวกเหล็กไอเนี้ยอ่าแล้วก็เป็นธาตุไม้ด้วยนะครับผมตัวของรูเดียก็ธาตุไม้เหมือนกันก็เลยแบบว่าใส่ในส่วนของอัปเกรดธาตุได้เหมือนกันก็น่าจะรุนแรงมากเลยนะครับผมนะสำหรับตัวของรูเดียสเนาะส่วนเกียร์อ่าตกแต่งนะเกียร์ที่สามช่องที่สามเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นอันไหนก็ได้เหมือนกันนะใครมีเกียร์กระดิ่งก็จะดีหน่อยนะครับผมก็จะมีลดแร่ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็อ่ามีอัตราการชาร์จ skill ให้ด้วยนะครับผม <laughs> โอเคส่วนถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกระเป๋าก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนผมเปิดได้ในส่วนของเกียร์ชิ้นนี้มาเนาะก็ พอจะได้อยู่แหละนะครับผมนะ ก็มีในส่วนของอ่าลดแร่ให้ด้วยนะแล้วก็มีพลังโจมตี อ่าเวทด้วยนะครับผมก็น่าจะแรงขึ้นแน่นอนนะ <laughs> เออใส่แบบนี้แต่ว่าเรื่องของการออก skill เนี่ยของผมจะต่ำมากเลยนะ เออ <laughs> ก็จะเห็นออก skill น้อยไปหน่อยนะสำหรับ การทดสอบในด่าน stage หลัก stage หลักนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าออก skill แหละนะครับผม อ่ะลองไปเล่น ทดสอบดูดิอ่ะดูดิว่า skill จะรุนแรง มากกว่าที่คิดตามที่ผมพูดหรือเปล่า อ่ะดูก่อนแล้วกันว่าแต่เน็ตเป็นไรเนี่ย โอ้ช่วงนี้คือมีปัญหาเนาะเออ <laughs> นะครับผม อ่ะ จัดไปเลย ลองดูดิรูเดียส ผมก็อยากได้ไอดีหลักนะ แต่ว่ามันเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้จริงๆนะตอนโน้นนะครับผม <laughs> ตอนมันมาแรกๆ แต่ในเมื่อมันไม่ได้ก็โอเคมาได้ในส่วนของ ไอ ดี อื่นเราก็เล่นใน ไอ ดี อื่นก็ได้นะครับผมเหมือนกันนะฮะโอเคอะไรเนี่ยอืมไม่ได้เวส skill โจมตีเลยตีธรรมดาอย่างเดียวเลยนะพี่เอ้ย damage ด้วยอือหืออันนี้ก็มีหลบ skill เยอะนะเอ้ยนี่ไง damage เราเปี้ยงดอกเดียวหายนะโอเคก็ก็ก็เอาใหม่ดิ <laughs> อยากให้มันออกแบบดอกเดียวไปเลยอ่ะที่จริงมัน buff หน้าป้อมแบบ buff สองจังหวะนะแต่ว่าอ่าการออก skill ผมมันน้อยไปหน่อยมันแทบจะไม่มีเลยมันก็เลยเป็นแบบนี้นะบางครั้งก็ไป buff หน้าป้อมบางครั้งก็ buff นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นตัว buff หน้าป้อมนะเออนี่นะครับผม buff สองจังหวะนะอันนี้ไม่ buff อีกแล้ว <laughs> โอเคอ่ะตัวนี้ buff อยู่แล้วก็ไม่โจมตี skill เอ้ยนี่ไงตัวนี้โจมตีเปี้ยงอ่าดอกเดียวร่วงจริงๆด้วยนะครับผมก็โอ้แรงกว่าที่คิดจริงๆเนาะใส่อัปเกรดท่านะก็แรงจริงๆนะครับผมส่วนเรื่องของความแม่นเนี่ยก็น่าจะพอใช้ได้นะครับผมน่าจะแม่นอยู่นะเดี๋ยวพามาดูด่านนี้เลยแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะแล้วแล้วก็เรื่องของความกว้างด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะเอาตัวของคนนี่เด็กนักเรียนไปยืนขวางไว้สักนิดนึงให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคเอาไปยืนขวางก่อนปั๊บนี่ยืนขวางไว้โอเคฟึบได้บัฟแล้วก็ยิงไปเอี้ยงนี่ถึงตรงนี้เลยนะก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับผมใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอ่าดูดิว่ามันจะมีถึงตรงนี้บ้างเปล่าสุดจอตรงนี้หรือตรงตัวขาวๆอ่ะเดี๋ยวดูดินี่อ่ะโดนอยู่นะถึงอยู่นะครับผมนี่ไม่ใช่ว่าจะโดนตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะอ่ะก็มีข้ามมาโดนด้านหลังด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมนะ skill นี้ก็กว้างสามร้อยสามสิบจุดนะแต่ก็ก็น่าจะแบบน่าจะแบบเออสุดจอดูได้แหละนะครับผมนะสำหรับรอบเนี้ยอ่ะเดือนเนี้ยอ่าไม่ใช่เดือนดิเขาเรียกว่าอะไรอ่าสัปดาห์นี้มันมี พี วี พี หมุนเวียนด้วยนะครับผม map มันก็จะแบบแคบหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็น่าจะแบบโจมตีได้แบบสุดอยู่นะครับผมได้แบบถึกเออไม่ใช่ได้ถึกดิได้แบบสุดสุดสุดแบบว่าสุดอะไรอะสุดปังหรือเปล่าสุดสุดสุดโหดอ่า <laughs> สุดเทพสุดอะไรเลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวลองไปเล่นดูให้ด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็โอ้ใส่อัปเกรดท่านอกก็น่าจะแบบพอยิงได้ยิงโดนอยู่หรือเปล่าลองดูดิถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนก็ช่างนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราเอาในส่วนของการแบบอ่าเพิ่มอัตราในความแม่นยำของ skill จากการ buff ของตัวอื่นก็ได้นะครับผมอ่ามันอาจจะช่วยได้เยอะก็ได้นะครับผมนะอ่ะลองตี พี วี พี ดูครับผมอ่าลีก็หลีกต่ำหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งอ่าเพิ่งรีมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม หมายถึง ไอ ดี หกนี่แหละนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะโอ้อะไรเนี่ย ทีมนี้มี MAX เยอะอ่ะอาใส่ MAX เยอะแล้วกันนะลองเล่นดูแล้วกันอ่าเจอของธาตุผมเล่นรูเดียสธาตุนะไอ้ธาตุไม้เนาะก็ยิงในสองบอสเคแล้วกันเนาะอ่ะดูดิว่าจะ พอได้บ้างหรือเปล่าแล้วก็ตัว อ่ามูลดูได้ย่างเนาะธาตุไม้เหมือนกันอ่ะลองยิงดูดิว่าจะ อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมพอจะยิง ล่วงได้บ้างหรือเปล่ายิงแม่นหรือเปล่า ผมก็ลองเล่นดูแล้วล่ะนะเออลองแบบทดสอบดูแล้วมันก็ มันก็พอยิงได้นะยิงเข้าอยู่ อ่ะแม่นอยู่อะไรแบบนี้นะครับผม อ่า อ่ามีตัวบินก็ช่างมันนะครับผม เพราะว่าภาคพื้นเราน่าจะสู้ได้แบบเฉียบขาดอยู่แล้ว อ่า อะไรเนี่ยโดนแช่แข็ง ไม่เป็นไรเราปล่อยรูเดียสไปครับผม อือฮึ โอเคพัดมา ก็ไม่เป็นไรโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เปลี่ยนร่างโคตรเถื่อนเลยเนาะ ขนาดเวลร้อยสี่สิบนะสำหรับตัวของบอสซีโอของผม โอ้คือเถื่อนมากเลยอะ โคตรแม่นนะไอตัวเนี้ย <laughs> ผมว่ามันใช้ได้ดีกว่าที่คิดนะใครที่มีอยู่อะไรเงี้ยเออแล้วยังไม่ได้ปั้น MAX ผมว่าก็ ใช้แค่เวล ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะเออ อันนี้ขนาดยังไม่ MAX ก็ยังพอแบบแม่นๆอยู่นะหรือว่ามันอยู่หลีกล่างเองวะมันเลยดูแม่นปกติ <laughs> เออดูแม่นผิดปกติเลย ไอ้โดนบินตีแตกไหมเนี่ย อ่ะผมขอ save สักหน่อยแล้วกัน อ่า ส่วนก็แน่นอนเนาะรูเดียสก็ตีบอสเคได้เฉียบขาดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาอีกสักทีมหนึ่งแล้วกันนะฮะ ลองทีมธาตุน้ำเยอะๆเลยอ่ะทีมนี้อ่ะเป็นไงบ้างมีรูเดียสให้ด้วย มีธาตุน้ำอควาลองตีอควาดูดิเอ้ยมันไม่ได้ปั้น MAX อควาเสียดายเหมือนกัน ถ้าปั้น MAX อควาเนี่ยผมจะลองเล่นดูเลยเพราะว่าอยากจะลองยิง นะครับผม <laughs> ข้อหาผมเปิดไม่ได้เยอะ <laughs> คือได้อยู่แค่ ไอ ดี ไม่กี่ ไอ ดี เองเนาะที่เราได้อควาเนี่ย อ่ะตัวนี้ธาตุนี้ทีมนี้เป็นไงบ้าง อืมธาตุน้ำมีสองตัวเลยนะครับผมมีตัวยืนไกลด้วยเนาะเป็นตัวนี้ บัสเต็ดอืมอันนี้ก็อควาที่ผมพูดไปลองยิงอควาสักหน่อยดูดิ เฮ้ยมันเจอเมกูมินด้วยมันจะยิงผมตายก่อนไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเกียร์มันไม่ได้โจมตี skill ด้วยเนาะอ่ะอาจจะพอได้อยู่ละมั้งอ่ะลองตีดูครับผมทีมนี้ <laughs> ดูดิว่าจะพอ ตีในส่ง ตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอควาเก้าดาว MAX หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ MAX ดิมัน MAX หรือเปล่าวะหรือไม่ MAX วะ ลืม <laughs> โอเคอควาร่างเก้าดาวแล้วแหละ ดูดิรูเดียสจัดการได้เปล่า skill ก็แน่นอนเนาะก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันไม่ได้ดูใหญ่ดูเด่นเหมือนรอบเหมือนฟรีเลนเนาะ <laughs> ก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันดูแล้วกันนะอะไรนี่หยุดห้าวิติผมเยอะเหลือเกินนะ โอ้จะสู้ไหวไหมเนี่ย ดูดิ ติดโคตรเถื่อนเลย โอ้ไม่น่าจะไหวไหมเนี่ย อ่ะพัดก่อนก็ได้วะ โอเค อ่ะตีไปตีไป โอ้โดนหยุดห้าวิอ่ะ โอ้ไม่ไหวนะเนี่ย อือหือดูเดียวผม <laughs> ตีไม่ได้เลยอะยืนไม่ได้ โอเคน่าจะ น่าจะไม่ไหวแล้วล่ะอ่ะปล่อยจอยเลยแล้วกัน น่าจะแบบว่าเมกูมินน่าจะโหดมากแหละ <laughs> ขนาดแค่แบบไม่มีเกียร์ไอ อ่า skill โดนแน่นอนอ่ะเออขนาดมีเกียร์แค่ปล่อยตัวเดียวอันนี้ก็เถื่อนแล้วอ่ะ เนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดมากเลย อืม เนี่ยเกียร์ก็ดูธรรมดาอยู่นะแต่ก็ สู้ไม่ไหวจริงนะเพราะว่าตัวยืนของเราก็เป็นธาตุไม้แหละอืม ส่วนธาตุแสงของเรามันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออมันต้องเป็นร่างเก้าดาวนะสำหรับตัวของอ่า บาวอดูบิสเออนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีมนึงลองอีกทีมนึงลองอีกทีมนึงอีกทีมสุดท้ายแล้วกัน <laughs> เออเมื่อกี้ก็ตึงเหลือเกินอ่ะทีมนี้นะเป็นไงธาตุน้ำเยอะเหลือเกินอ่ะลองตูลองตีธาตุนี้ดูแล้วกัน อ่ะ ตีท่านนี้ดูแล้วกันนะครับผมดูดิว่าจะเป็นยังไง ท่านนี้นี่ขออนุญาตหน่อยละกันนะเออ เออใครก็ไม่รู้แหละ <laughs> ขออนุญาตตีหน่อยละกัน <laughs> ท่านมีชื่อว่าอย่างไรนี่อืม ตามนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวปล่อยเน้นรูเดียสแล้วกันนะอะไรเนี่ยอืมลงมาก็ปล่อยน้ำแข็งเลย โอเคไปเลยครับผมรูเดียสผมช่วยยิง สกัดดาวรุ่งให้หน่อย อ่าหยุดโดนหยุดห้าวิเฉยเลย โถ่เอ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าหยุดห้าวิผมนี่ เดี๋ยวเจอโดนเปี้ยงไปนี่หายเกลี้ยงนะฮะผม <laughs> เมื่อกี้เห็นอยู่นะอ่ายิงโดนด้วยนะครับผม อืม จุดยืนก็ยืนอยู่ตรงจุดไมกี้นะนี่ตรงนี้นะครับผมนี่ รูเดียสนี่อยู่ตรงนี้นะอ่า ก็พอได้แหละนะครับผมจุดยืนเนาะ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็อ่ะนั่นแหละก็ ช้าอยู่แต่ว่ามีตัวของอ่าเล่นเป็นทีมแล้วก็มีตัวของพวก buff วิ่งอะไรให้แบบนี้อยู่แล้วเนาะก็อ่าก็จะ พอได้แหละนะครับผมเล่นได้แน่นอนเนาะสำหรับเรื่องของการ วิ่งมาเติมอะไรแบบนี้นะครับผมนะมาช่วยเสริม skill damage ยัดไปอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อ่ะสรุปเนาะก็มันก็ใช้ได้ดีแหละนะครับผมแต่ว่าคือต้องหาเกียร์ให้มัน อ่าโดนกว่านี้แน่กว่านี้แล้วก็ตัวให้มันตึงกว่านี้แล้วกัน <laughs> อ่าอ่ะความผมเห็นไหมยังเกียร์ขี้กระตืองอกง่อยอยู่เลยอ่ะ อ่าสำหรับเกียร์นี้ก็พอใช้ได้ดีนะแต่ว่าผมแบบอยากทำเป็นเก้าดาว max มากกว่ามันน่าจะแบบยืนได้ถึกถึกแบบถึกถึกทนเลยอ่ะเออ น่าจะแบบยืนแบบป่วนได้ดีกว่าที่คิดกว่าแบบอาจจะชนะทีมเมื่อกี้ก็ได้นะทีมที่แบบมีเมโกมินนั่นแหละ <laughs> อาจจะเอาตัวนี้ขวางแล้วก็มันอาจจะตีตัวผมตัวผมตัวเนี้ยไม่ตายก็ได้แล้วรูเดียสผมแบบ จากการทับน้ำมันพอได้อะไรงี้ก็ หรือเปล่าอาจจะชนะได้ <laughs> แม่อย่างแค้นทีมที่แล้วเลย <laughs> โอเคอย่าเพิ่งไปอะไรมากนะครับผมนะก็เดี๋ยวปั้นซิลฟี่ปั้นฟิตมาช่วยด้วยอีกแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี ที่หกอาจจะแบบใช้ได้ดีขึ้นก็ได้นะอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตในส่วนของ ไอ ดี อีก คลิปหนึ่งก็แล้วกันนะในส่วนของ ไอ ดี ที่หกแล้วก็มาเล่นรีวิวในส่วนของตัวรูเดียสด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้เนาะก็ ก็ประมาณนี้เลยมันใช้ได้ดีอยู่นะ <laughs> นะครับผม ขาดอยู่ตรงเดียวก็คือเรื่องของทีมของผมแล้วก็เกียร์ของผมเนาะจะต้องหาอะไรเพิ่มเติมให้มันได้ แบบว่าให้มันมากๆกว่านี้นะครับผมนะมันก็จะก็จะได้แบบตัว อ่าทีมเนี้ยอ่าทีม ไอ ดี หกของผมเนี่ยจะได้ให้มันโหดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะใครที่ยังตามล่าหา Ranger หาเกียร์อยู่เนาะแล้วยังไม่ได้เนาะก็อ่ะไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมนะยังเหลือเวลาอีกเยอะสำหรับเดือนนี้คอลโบรอบนี้ Ranger รอบนี้เกียร์รอบนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็ สู้ๆเลยก็แล้วกันนะครับผมอืมส่วนใครที่ได้แล้วก็อย่ามาขิงเยอะไหล <laughs> นะอย่าขิงเยอะมันมันแบบรู้สึกเจ็บจี๊ดสำหรับคนที่ไม่ได้นะ <laughs> โอเคผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะสำหรับคนที่ยังเปิดไม่ได้นะครับผมขอก็แบบว่าผมก็ขอแบบว่าอ่าขอให้เปิดได้เปิดโดนกันละกันนะสำหรับ เกียร์ Ranger เนาะอ่าแล้วก็หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมนะผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ